ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธ SUZUKI ในงานบางกอก International Motor Show 2023 นะครับ โอเคครับ วันนี้ผมอยู่ที่บูธ SUZUKI นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชม รถใหม่นะครับ น่าจะมีอยู่ 4 รุ่นนะครับ ที่เปิดตัววันนี้นะครับ ก็คือ Aventis 125 นะครับ คือรุ่นนี้ 125 cc แล้วก็รุ่นขาวๆรุ่นนี้นะครับก็คือ Burgman EX นะครับ ส่วนอีก 2 รุ่นนะครับก็จะเป็น รุ่นนี้นะครับ V-Strom 800 แล้วก็ V-Strom 1050 นะครับ เดี๋ยวพาไปชมคันแรกก่อนนะครับ
เอาไปดูข้างในได้เลย
ก็คือรถสกูตเตอร์นะครับก็คือ Aventis 125 นะครับ รุ่นนี้ผมไปขายที่ประเทศอินเดียมาก่อนนะครับ ก็จะนำเข้ามาขายที่ประเทศไทยนะครับ ทรงๆก็โอเคดีนะครับ คล้ายๆกับ GT 125 ของ Yamaha นะครับ ราคาแนะนำนะครับอยู่ที่ 56,900 บาทนะครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับว่า นะครับ ไฟหน้า LED นะครับ ไฟเลี้ยว เป็นหลอดไส้ ดิสเบรกหน้านะครับ นะครับ ด้านหน้า เรือนไมล์ลองเปิดดูครับ ไม่มีแบตเปิดไม่ขึ้นขออภัยครับ โอเค มีที่ ให้ของมี USB ให้ด้วยนะครับ ที่ชาร์จมือถือนะครับ นี่ Type A ด้วยที่ชาร์จมือถือ เบาะก็จะกว้างนะครับแต่ใส่หมวกกันน็อกไม่ได้ เพื่อนๆแล้วนะครับตรงนี้คืออะไรตรงนี้คือที่เติมน้ำมันนะครับ น่าจะใช้กุญแจไขตรงนี้เพื่อเติมน้ำมันนะครับ นี่ที่ไขกุญแจเติมน้ำมันนะครับ นี่ไฟท้าย นะครับ ทุกอย่าง LED รอบคันแต่ไฟเลี้ยวยังไม่ใช่ LED นะครับ โอเค ต่อไปรุ่นนี้ Burgman Street นะครับ EX Burgman Street EX อ๋อลืมบอกไปตัวนี้เปิดจองแล้วก็เปิดขายในไทยนะครับแต่ว่ารุ่นนี้ Burgman EX เป็นตัวโชว์นะครับ
อยากดูท้ายบ่อ
สังเกตตรงนี้นะครับเขาบอกว่ารถสำหรับจัดแสดงในงานเท่านั้นนะฮะก็คือยังไม่ขายในไทยนะครับ
อยู่นะ
นี่ไฟท้ายนะครับ LED แต่ว่าหลอดนี้ยังเป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับ เป็นรถ automatic โอเค อันนี้พิกัดเท่าไหร่ครับเนี่ย เมื่อกี้ซีซีครับ อ๋อนึกว่า150โอเค เขาบอก <laughs> ว่า125ซีซีนะครับ นะครับแฮนด์บาร์ก็โอเคนะครับ มีที่ห้อยของเหมือน Aventis นะครับ นี่ครับกุญแจ shutter key น่าจะเป็นคู่แฝดของ Aventis นะครับ ที่ชาร์จก็ นี่ครับ Type A เหมือนกัน มีชิวให้ด้วยนะครับ รูปทรงก็ โอเคดีนะครับสำหรับ Burgman EX นะครับ Burgman Street EX นี่ไฟหน้าครับ LED นะครับเสียดายไฟเลี้ยวซ้ายขวาเป็นหลอดไส้ ไม่ใช่ LED นะครับ นี่ดิสเบรกหน้าด้วยจากนิชชิน1ลูกสูบนะครับ
รถเล็กนะครับ
เดี๋ยวให้ดู
ก็รถเล็กเนี่ยที่เปิดมาก่อนเลยก็จะเป็นตัว
ชัดๆนะครับ
Avenis นะครับ ราคาก็ลองดู ลองมาสอบถามเซลล์ดูนะครับก็ได้ยินว่า
โอเค พี่ให้พี่เขา present ไปก่อนนะครับเราไปดู อีก2รุ่นนะครับ เปิดตัววันนี้ก็คือ Aventis เปิดขายในไทยแต่ว่า Burgman จะไม่เปิดขายเอามาโชว์เฉยๆคือ2รุ่นนะครับ ต่อไปรุ่นที่3นะครับก็คือที่เปิดตัวใหม่ นะครับ V-Strom 800 DE นะครับ เป็นรถที่จะจัดแสดงเท่านั้นนะฮะ แสดงว่ายังไม่เปิดขายเอามาโชว์เฉยๆนะครับ นี่ V-Strom 800 DE อันนี้เปิดตัวเมื่อวานนะครับ V-Strom
ก็คือเต็มข้างเลยครับ
นี่800นะครับล้อซี่ลวดจานเบรกหน้าคู่นะครับ2สูบ หม้อน้ำนะครับ
ได้เหมือนกันเลย
LED นะครับไฟหน้า ไฟเลี้ยว LED
1,500 1,500
นะครับ
ผมเมื่อกี้ผมลืมแจ้งตัว1,050เนี่ยถ้าจองในงานเนี่ยได้ราคาที่ผมแจ้งไปแล้วใช่ปะ
มี Quick Shifter ให้ด้วยนะครับนี่ครับ Quick Shifter นะครับ
แล้วก็ยังได้ฟิล์มด้วย มูลค่า20,000 กว่าบาทก็คือทั้งคัน
นี่ครับมี Quick Shifter ให้ด้วยนะครับ
ถ้าเกิดว่าไม่เอาฟิล์มจะได้ส่วนลดอีก
โอเคครับ ต่อไปเป็น V-Strom 1 V-Strom DE 1050 นะครับ 1050น่าจะเป็น CC นะครับจำนวน CC อันนี้ก็ เอ๊ะผมดูก่อน สูบเดียวนะครับ เฮ้ย อ๋อสองสูบ V อันนี้สูบอยู่หน้า อันนี้สูบอยู่หลัง นี่ครับท่อไอเสียสองสูบ V นะครับ หน้าจอเรือนไมล์ก็เนี่ยครับทันสมัยมากนะครับ TFT นะครับหน้าจอเรือนไมล์มี Traction Control ABS ให้พร้อมครบทุกอย่างนะครับ มีโหมดให้ขับขี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวปิดเปิดให้ดูนะครับ หน้าจอเป็นไง TFT นี่ Suzuki ปึ๊บโอ้โห สุดยอดครับทันสมัยมาก มีโหมดให้ขับขี่นะครับ นี่ครับ off เทคนะครับ off อ๋อโหมดอยู่นี่ traction off traction ปิดเปิดได้นะครับ โอเค ก็ทรงคล้ายๆกันนะครับ ขอบล้อหน้านี้น่าจะ21นะครับ 21 นิ้ว ล้อหลังนี่ก็เท่าไหร่นะล้อหลัง17ล้อหน้า21ตัว 1050 เป็น 2 สูบ V นะครับ แต่ตัว800 DE นี่เป็น 2 สูบเรียงนะครับ ราคาตัว 1050 ก็คือ 659,000 บาทนะครับ ส่วนคันอื่นของซูซูกิก็จะมีนะครับ Burgman เทาแลมโบสีแดงด้านนะครับ
พร้อมแล้วที่จะพาคุณไปค้นหาประสบการณ์ใหม่ในทุกเส้นทางกับรถจักรยานยนต์
รถเล็กก็จะมีนี่ครับสแมัสีใหม่
ท้าทายให้คุณ
2023 นะครับนี่ครับสแมันะครับ อันนี้ crossover รถที่ขายดีของ SUZUKI นะครับสแมัราคาเท่าไหร่ 45,800 บาทนะครับ
เพราะเส้นขอบฟ้าไม่มี
โอเคซูซูกิก็ขอจบ
ข้างหน้าเช่นกัน
เพียงเท่านี้นะครับ
ขอเชิญทุกท่านพบกับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ที่พร้อมส่งมอบท้าทาย
เดี๋ยวเจอกับผมได้ในบูธ Honda นะครับ โอเคครับสำหรับที่นี้ก็ขอจบที่นี้ครับ สวัสดีครับ
ที่จะพาคุณออกไป Shake Up the Hype ให้สะเทือนทุกเส้นทางกับ New